สภาพคนทำกับข้าว กับข้าวอะไรครับ
ปลาจาระเม็ดพริกแกงใต้ค่ะ
จาระเม็ดพริกแกงใต้
อือฮึ
น่ากินนะ
น่ากินไหมคะ อันนี้พริกก่อนนะ
พริกก่อน
พริกอือฮึ
ปลากี่ตัวสองตัว
สองตัว
โอ้ยบตีกระทะ
ตีนิดนึง ตี
ตีสนิดนึงนี่ละแซ่บ
นี่แหละแสบ
นี่ละแซ่บมากเจ้มจนนี่หรือนะอู้
เจ้มจน โอ้โหย
มีสตอใส่ไหมสตอ
ไม่มี
ดูใบมะกรูดนะ
ค่ะ
เอา เข้มข้นนะ
เข้มข้นมากอะบอกเลย
บอกเลยเข้มข้นโหตีลังกาลงพะน้อง
โอ้โห
อ๋อ สุกแล้วเกินสุกแล้ว
ได้ อีกนิดนึงก็พอละ
สุดยอดมากครับ
สุดยอดไหมคะ
กินกับข้าวเจ้านะ
อ่าฮะ ใช่
ข้าวสวยข้าวสวยร้อนๆปลาจาราเม็ด
ร้อนๆเลยนะ อ่าฮะ
โอเคได้แซ่บแน่วันนี้
แซ่บแน่ แซ่บ
Spicy นะ
อ่าฮะ
How spicy
โอ้ย
number
number eighty
number eighteen
eighty eighty
eight zero
eight zero yeah.
Oh my god Okay.